ฮ้ยเซิร์ฟเป็นไรเฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟเป็นไร เฮ้ยรู้สึกเป็นเนี่ยเนี่ย Roblox เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมึงยังจะเข้ามาเล่นเนย map พัง map พังเฮ้ยฮาโมรากาฮาคาริ อืมอืมอืมปิดเลยเออเออเออเฮ้ยอือเอาเฮ้ยโมรากาแบบตัว อะไร อะไรอะไรอืมอืมบีบอืมอืมอืมต่อย เอาตายเลย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมอืม เอฟ ซี กูก็ไม่เว้นเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเออต่อยเลยอืมอืมอืมต่อยเลยปิวเลยเฮ้ยเจอพระอาตมาอาตมาโอ้อาตมาตีผมทำไมอ่ะเอาเอา เอาเอาอาตมาปิงอาตมาปิงปิงอะไรปิงอะไร เฮ้ย เอ้ย Domain Experience อาตมาผมผมขอนะอาตมาอืมเออเอออาตมาผมขอหน่อยนะผมเออเฮ้ยเจ๊พอเร็วเกินโอ้ยพุ่งชนเออไม่รู้ไม่รู้เอา เออ มือสี่กูก็ไม่เป็นต่อยเลยเออพุ่งชนมีเป้าหมายว่าพุ่งชนไอ้น้องอืมไปไปไปเว้ยไปเว้ยพุ่งพุ่งกูพุ่งไม่รู้กูพุ่งกูพุ่งอืมเออเออเฮ้ยไปไหนอะไรลากมาปิวไปเลย เออเออเออโอ้ เจอแต่ตัวมันเดอร์เฮ้ยวันตะกี้ โอ้กูยังไม่โดนกับโดนแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ยแม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สักเป็นไรอ่ะนี่มีสักอะไรของพี่อ่ะอะไรอะไรเฮ้ยแย่ละ เฮ้ยแย่ละ แย่ละเฮ้ยเฮ้ยกูโดนลุมกูโดนลุม เฮ้ยกูตายแล้ว เฮ้ยกูตะกลาง มึงกับกูปากกันตรงนี้แหละมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ บีบมาดิมาดิ มาดิมาดิเอ้าเอ้าตายเป็นโกโจในมังงะเลยเอ้า เฮ้ยมึงเข้ามาได้ไงวะเฮ้ยเป็นมึงกับมีเออ เฮ้ยเฮ้ยมึงเข้ามาได้ไงวะใครเฮ้ยมึงเข้ามาได้ไงได้ไงวะเฮ้ยมึงเออ ดื้อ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 อาเอ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เชิญดีๆมาก ทำดีมากนั่นแหละเออทำดีมาก เอา โอ้โหแม่งโคตรกึ่งอ่ะ อะไรพี่โอ้ยเป็นเอาตายเฉย เออตายเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงแม่งตายเลย เออไม่จริงเออเออ ช่วยด้วย อะไรอะไรสวยเย้ อะไรทำดีบ้างน้องรัก
Hey, bro.
นี่แหละ
領域展開。査察爆。
เฮ้ยเฮ้ยกูกูโอ้ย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 กูขอเจ๊พอเถอะเดี๋ยวกูขอละเอ้ยไม่จริงเออเออเจ๊ปอดไม่ได้ผลเออเฮ้ย Domain Experience กลางอาณาเขตอ้าวพ่อมึงตายพ่อมึงตายไม่ได้การเลยกูมันจบแล้วมันจบแล้วไม่โคตรกากอ่ะดีไม่โคตรกากอ่ะ
Un video más, mi gente, para perder el tiempo. Este comentario me acuerda de una mujer que yo tenía que se me murió.
อืมอืมเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยมึงกูคือกูจับโหรากาเลยเออชนกูชนโหรากาชนชนโหรากาชนชนชนโหรากาเออโหรากาเป็นไรฮัลโหลเอาเอาโหรากากูบินเอาอืมโจโจมานี่เลยไปได้ตรงนู้นก่อนอืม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 ไปไปตรงนู้นเลยมึงอะปิวไปเลยตายเลยตามในมังงะเป๊ะๆเลย <laughs> มากูเปิดร่างจริงละเฮ้ยบีบเลยโอ้ยโอ้ยตายเลยโอ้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 ยอะไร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 ล่ะอะไรล่ะคอมโบยับอะไรอะไรนะอืมอืมอืมเอาออกเกมเลยโดนคอมโบจนออกเกมเลย <laughs> แผนเดียวแล้วคนดูผมจะวิ่งเข้าไปกดอาณาเขตไปตรงนี้แหละตรงนี้นะโอ้ยแม่งนัวชิบหายอือตัวใครตัวมันแล้วกันเด้อเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ไม่จริงเอออย่าทำแบบโอ้มันไม่นี่เลยอ่ะไม่แบบไม่เออได้เออกูบอกแล้วว่า Hakari เป็นตัวกากเออ